ครับฟิสิกส์วันละข้อกับพ่อโทนะครับ วันนี้ เราก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ <laughs> รดน้ำต้นไม้กันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็นำโจทย์ ฟิสิกส์มาฝึกทำกับพวกเรานะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะให้ เวลา โอ้แสงมันเข้มเหลือเกิน ให้เวลาพวกเราอ่านโจทย์นะครับ แล้วก็ฝึกทำด้วยตัวเอง เดี๋ยวหยุดวิดีโอนี้ไว้สักประมาณสิบนาทีนะครับ แล้วก็ฝึกทำดูนะครับ ตุ๊บหมดเวลาอ่าทีนี้ผมเฉลยนะครับ <laughs> ข้อแรกนะครับสำหรับวันนี้ เป็นแบบฝึกหัดเรื่อง คำอุปสรรคนะครับ ข้อที่หนึ่งความยาวสามสิบสองกิโลเมตร เรา จะเปลี่ยนให้มันมีหน่วยเป็นเมตรเฉยๆ เราจะทำอย่างไรนะ ข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ ความยาว สามสิบสอง กิโลเมตร ก็ขอใช้เป็น เค เอ็ม เลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมีคำที่อยู่หน้าหน่วย หรือว่าคำว่า prefix หรือคำอุปสรรคนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัว K ตัว K ก็คือกิโล นะครับ ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน หรือ สิบ ยกกำลังสามนั่นเองนะครับ ทีนี้เราต้องการจะเปลี่ยนให้มันเป็นเม็ดเฉยๆนะครับ ก็คือมันไม่มีคำ prefix อยู่ด้านหน้า เพราะฉะนั้นก็ง่ายๆเลยครับ สามสิบสอง กิโลเมตร ก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง คูณด้วย สิบ ยกกำลัง ตัว K เราก็เปลี่ยนเป็นกำลังสาม หน่วยมันก็จะเป็นเม็ดเฉยๆนะครับ ทีนี้จัดรูปให้เป็น สัญญากรวิทยาศาสตร์ มันก็จะเป็น สามจุดสอง คูณด้วย สิบ คูณ สิบ กำลังสามเมตร สุดท้ายก็จะตอบว่า สามจุดสอง คูณด้วย สิบ ยกกำลังสี่เมตร นั่นเองนะครับ ข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อที่สอง มวล ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า เมกะกรัม ให้มีหน่วยเป็นมิลลิกรัมนะครับ มิลลิกรัม สังเกตข้อนี้จะมี prefix อยู่ทั้ง ทั้งสองนะครับ ตรงนี้มีเมกะ นะครับ ตัวหลังเป็นมิลลินะครับ อ่ะ มวล ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม ตัว หนึ่งห้า เมกะกรัม ขอใช้ตัว I นะครับ กรัมคือตัว G ต้องการเปลี่ยนเป็นมิลลิกรัม ขั้นที่หนึ่งเราเปลี่ยนให้มันไม่มี ไม่มีเมกะก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ใช้ ตัวนี้ในการเลื่อน เลื่อนจุดหนึ่ง สอง สาม สี่ เลื่อนไปสี่ตัวมันก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า คูณสิบ ยกกำลัง ลบสี่ นะครับ อันนี้คือตัวหน้าอย่างเดียว ตัวหน้าอย่างเดียว ตัวหน้าทั้งหมดนี้ เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ ต่อไปเมกะ เมกะมันคือ สิบ ยกกำลัง กำลังหกนะครับเมกะเราเปลี่ยนมาเป็นตัว
ขูดยาก
ตัวนี้เพราะฉะนั้นหน่วยของเราก็จะเหลือแต่ G เฉยๆครับหน่วยเหลือ G เฉยๆ
ขูดยากไม่แต่
จากนั้นก็จัดการต่อเป็น หนึ่งจุดห้า คูณสิบกำลัง ลบสามคูณสิบกำลังหกเป้าหมายของเราคือต้องการจะทำเป็น มิลลิกรัมมิลลิกรัมคือตัว m เล็กนะครับ m เล็กมิลลิกรัมเนี่ยมันคือ สิบยกกำลังลบสามนะครับซึ่งซึ่งมันเกินมาเราก็คูณด้วย คูณด้วยสิบ ยกกำลังสาม เพื่อที่จะให้สองตัวเนี่ย มันมีค่าเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งคูณอะไรเข้าไปก็ ก็มันจะเท่าเดิมนะครับเหมือนที่คลิปที่เคยอธิบายก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เป้าหมายของเราก็คือต้องการเป็นมิลลิกรัมมันก็เรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็จัดการตัวเลขให้เสร็จมันก็จะได้เป็น หนึ่งจุดห้า คูณด้วยสิบกำลัง ฐานเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมารวมกันนะครับลบสามบวกหก บวกสามนะครับก็มันก็จะได้สิบกำลังหกมิลลิกรัมนะครับก็ ก็ตอบแค่นี้นะครับก็ตอบแค่นี้
เป็นเยอะเนาะเรามีเสียงที่ตัวเอง
อ่าต่อไปข้อที่สาม เวลา
นี่แดง
ศูนย์จุดศูนย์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 แปด วินาทีมีหน่วยเป็นไมโครวินาที ตอนแรกเป็นวินาทีเฉยๆเวลา ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ กี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ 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 แปด วินาทีจริงๆตัวย่อของวินาทีก็คือตัวตัว S นะครับ อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวข้อนี้ทำเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับต้องการที่จะทำเป็นไมโครวินาที นะครับขั้นที่หนึ่งเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนตัวเลขที่มันยาวๆให้เป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เราก็จะเลื่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลื่อนไปหกตัวแปดคูณด้วยสิบยกกำลัง ลบหก หน่วยมันจะเป็น วินาทีเฉยๆนะครับ จากนั้นเป้าหมายคือต้องการจะเป็นไมโคร เราก็ใส่ไมโครเข้าไป ไมโคร
มาพอดีก็เลยบอก
วินาที ซึ่งไมโครมันมันจะเกินมานะครับไมโครคือสิบยกกำลัง
ลองทำกัน
ลบหก เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คูณด้วย ตัวที่อยู่ตรงกันข้ามแปดคูณสิบกำลังลบหกคูณด้วย สิบยกกำลังหก นะครับซึ่ง ตัวเนี้ยสิบกำลังหกกับไมโครเนี่ยมันก็จะคูณกันมันได้หนึ่ง นะครับ ทำให้โจทย์ของเรามันมีค่าเท่าเดิมจากนั้นคิดเลขพอหน่วยเราได้แล้วเราก็จะคิดเลขอย่างเดียวแปดคูณสิบกำลังลบหกคูณสิบกำลังหกตรงนี้ฐานเหมือนกันก็เอาเลขชี้กำลังมารวมกัน ก็จะได้แปดเฉยๆครับแปด ไมโคร วินาทีนะครับหรือ หรือแปด มิว S นั่นเอง นะครับก็เสร็จไปอีกหนึ่งข้อ ข้อที่สี่ นะครับกระแสไฟฟ้า ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สี่หก แอมแปร์ให้มีหน่วยเป็น นาโนแอมแปร์นาโนแอมแปร์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่หก แอมแปร์ขั้นที่หนึ่งเปลี่ยนก่อนให้เป็นสัญญากรเราก็เลื่อนไปหนึ่ง สอง สาม มันก็จะเป็น สี่จุดหก คูณสิบกำลัง กำลังลบสาม นะครับแอมแปร์ ต้องการจะทำเป็นนาโน สี่จุดหก คูณสิบกำลังลบสามนาโนแอมแปร์นาโนมันคือสิบยกกำลัง ลบเก้า สิบกำลังลบเก้าเราก็ คูณด้วยตรง สิบกำลังเก้าเข้าไปแล้วก็คิดตัวเลขสุดท้ายก็จะได้ สี่จุดหก คูณสิบกำลังลบสามบวกเก้าก็เป็น บวกหกนาโนแอมแปร์ก็เสร็จไปอีกข้อครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็มีหลักการง่ายๆประมาณนี้นะครับลองฝึกทำกันดูนะครับ